ยินดีต้อนรับสู่ The Origins จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาหารญี่ปุ่นยอดนิยม ที่ไม่ว่าใครได้ลองก็เป็นต้องติดใจ เมนูที่ใครๆก็หลงรัก ด้วยรสชาติที่หลากหลาย หน้าตาที่สวยงาม และความพิถีพิถันในการปรุง ใช่แล้ว ผมกำลังพูดถึงซูชินั่นเอง แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าซูชิที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ มีที่มาที่ไปเป็นยังไง ใครเป็นคนคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมา และทำไมมันถึงกลายเป็นอาหารยอดนิยมไปทั่วโลก ซูชิไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหาร แต่ยังเป็นตัวแทนของวัฒนธรรม ความประณีต และประวัติศาสตร์อันยาวนานของญี่ปุ่น มันคือศิลปะบนจานอาหารที่ผสมผสานรสชาติ เทคนิค และการนำเสนอเข้าด้วยกันอย่างลงตัว แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลย หลายคนอาจจะคิดว่าซูชิถือกำเนิดที่ประเทศญี่ปุ่น แต่จริงๆ แล้วต้นกำเนิดของซูชินั้นมาจากที่อื่น มันมีจุดเริ่มต้นมาจากบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เอง ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สี่ บรรพบุรุษของเราในแถบนี้คิดค้นวิธีการถนอมอาหารแบบใหม่ขึ้นมา โดยนำปลามาหมักกับข้าวและเกลือ วิธีนี้เรียกว่านาเรซูชิ ซึ่งเป็นการหมักปลาไว้ในข้าวเป็นเวลาหลายเดือน หรือบางทีหลายปีเลยล่ะ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นวิธีการดองปลาแบบโบราณ กระบวนการหมักนี้ไม่เพียงแต่ช่วยยืดอายุการเก็บรักษาปลาเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดรสชาติอูมามิที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย คิดดูสิ ในยุคที่ไม่มีตู้เย็น การถนอมอาหารถือเป็นสิ่งสำคัญขนาดไหน นาเรซูชิจึงเป็นเหมือนภูมิปัญญาอันชาญฉลาดที่ช่วยผู้คนมีอาหารกินตลอดทั้งปี และยังเป็นการแสดงความเคารพต่อธรรมชาติและทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดอีกด้วย คุณรู้ไหม ทำไมซูชิต้องมีวาซาบิ วาซาบิไม่ได้มีไว้เพื่อเพิ่มความเผ็ดซ่าให้กับซูชิเท่านั้น แต่ในอดีตมันถูกใช้เพื่อฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียในปลาดิบ เนื่องจากวาซาบิมีคุณสมบัติทางธรรมชาติที่ช่วยยับยั้งการเติบโตของจุลินทรีย์ การใช้วาซาบิในซูชิจึงเปรียบเสมือนภูมิปัญญาของคนญี่ปุ่นโบราณในการรักษาความปลอดภัยของอาหาร และทุกวันนี้แม้เทคโนโลยีการถนอมปลาจะก้าวหน้าขึ้นแล้ว แต่การใส่วาซาบิยังคงเป็นเอกลักษณ์ของซูชิที่ไม่เคยหายไป เอาล่ะ กลับมาที่นาเรซูชิกันต่อ มันฟังดูอาจจะไม่น่ากินเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะว่านาเรซูชินั้นมีกลิ่นที่รุนแรงมาก และมีรสเปรี้ยวจัด แถมยังต้องทิ้งข้าวที่ใช้หมักไปด้วย กินได้เฉพาะเนื้อปลาเท่านั้น คุณอาจจินตนาการกลิ่นของมันไม่ออก ให้ลองนึกถึงปลาร้าของไทย หรือปลาเฮริงหมักของสวีเดน ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่เหม็นที่สุดในโลก แต่ในสมัยนั้น การถนอมอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะยังไม่มีตู้เย็น การหมักปลาด้วยวิธีนี้จึงช่วยให้เก็บรักษาปลาไว้ได้นานขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากทะเล การไม่มีตู้เย็นทำให้การขนส่งและการเก็บรักษาอาหารสดเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ นาเรซูชิได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ชุมชนต่างๆ สามารถเข้าถึงแหล่งโปรตีนที่สำคัญอย่างปลาได้ตลอดทั้งปี แม้แต่ในช่วงเวลาที่การประมงจะเป็นไปได้ยากลำบากก็ตาม แล้วนาเรซูชิเดินทางไปถึงญี่ปุ่นได้อย่างไร เชื่อกันว่ากรรมวิธีการถนอมอาหารแบบนี้ได้แพร่หลายเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นผ่านทางประเทศจีน ในช่วงศตวรรษที่ แปด สมัยนั้น ญี่ปุ่นรับเอาวัฒนธรรมต่างๆจากจีนมามากมาย รวมถึงวิธีการถนอมอาหารแบบนาเรซูชิด้วย พระสงฆ์ที่เดินทางไปศึกษาพระพุทธศาสนาในจีนอาจเป็นผู้นำวิธีการนี้กลับมายังญี่ปุ่น ในช่วงเวลานั้น ญี่ปุ่นได้รับอิทธิพลจากจีนอย่างมาก ทั้งในด้านภาษา ศาสนา การปกครอง และศิลปะวัฒนธรรมต่างๆการรับเอานาเรซูชิเข้ามาจึงเปรียบเสมือนการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง และมีบทบาทสำคัญในการกำหนดรูปแบบการบริโภคอาหารของชาวญี่ปุ่นในเวลาต่อมา แต่ชาวญี่ปุ่นไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น พวกเขาได้พัฒนาวิธีการถนอมอาหารแบบนี้ไปอีกขั้น ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด สมัยเอโดะ ชาวญี่ปุ่นได้คิดค้นวิธีการหมักปลาแบบใหม่ที่เรียกว่าฮายาซูชิ ซึ่งใช้เวลาหมักสั้นลงมาก เพียงไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น โดยการเติมน้ำส้มสายชูลงไปในข้าว เพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวและลดเวลาการหมัก ที่สำคัญคือ สามารถกินข้าวที่ใช้หมักได้ด้วย ไม่ต้องทิ้งเหมือนนาเรซูชิแล้ว การค้นพบนี้เกิดขึ้นจากการที่พ่อค้าแม่ค้าต้องการวิธีที่รวดเร็วขึ้นในการถนอมปลาและยังเป็นการลดการสูญเสียอาหารโดยการทิ้งข้าวที่ใช้หมักไปอย่างเปล่าประโยชน์อีกด้วย การเติมน้ำส้มสายชูไม่เพียงแต่ช่วยให้หมักได้เร็วขึ้น แต่ยังช่วยปรับปรุงรสชาติของซูชิ ทำให้มีรสเปรี้ยวอ่อนๆ สดชื่น และน่ารับประทานมากขึ้น การถือกำเนิดของฮายาซูชิถือเป็นการปฏิวัติวงการซูชิเลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากจะใช้เวลาหมักน้อยลงแล้ว ยังทำให้ซูชิมีรสชาติที่อร่อยขึ้น และเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นอีกด้วย และในช่วงนี้เองที่ซูชิเริ่มกลายเป็นอาหารริมทางยอดนิยมในเมืองเอโดะ ซึ่งปัจจุบันคือโตเกียว พ่อค้าแม่ค้าเริ่มขายฮายาซูชิตามแผงลอย ทำให้ผู้คนทั่วไปสามารถซื้อหามากินได้สะดวก ซูชิในยุคนี้เริ่มมีรูปร่างหน้าตาที่หลากหลายมากขึ้น และมีการใช้วัตถุดิบอื่นๆนอกจากปลา เช่นผักดอง ไข่ และเต้าหู้ มาเป็นหน้าของซูชิ ฮายาซูชิจึงเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่ทำให้ซูชิกลายเป็นอาหารยอดนิยมอย่างแท้จริง และเข้าถึงคนทุกชนชั้น จากเดิมที่เคยเป็นเพียงวิธีการถนอมอาหาร กลายเป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยและเป็นที่ต้องการของผู้คน แล้วซูชิที่เรากินกันทุกวันนี้ล่ะ มาจากไหน ซูชิแบบที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน หรือที่เรียกว่านิกิริซูชิ เกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า โดยพ่อครัวชาวเอโดะที่ชื่อว่าฮานายะโยเฮ เขาได้คิดค้นวิธีการปั้นข้าวเป็นก้อนเล็กๆ แล้ววางปลาที่ผ่านการถนอมอาหารไว้ด้านบน ซึ่งเป็นการปฏิวัติวงการซูชิอีกครั้ง เพราะนอกจากจะอร่อยแล้ว ยังทำง่าย รวดเร็ว และราคาไม่แพง นิกิริซูชิของโยเฮนั้นแตกต่างจากซูชิแบบเดิมๆอย่างสิ้นเชิง เขาได้คัดสรรปลาคุณภาพดีจากอ่าวเอโดะมาใช้เป็นหน้าซูชิ และด้วยความที่เอโดะเป็นเมืองท่าที่คึกคัก จึงทำให้มีปลาหลากหลายชนิดให้เลือกมากมาย โยเฮยังพัฒนารูปแบบของการนำเสนอซูชิให้มีความสวยงามและน่ารับประทานยิ่งขึ้น เขาได้สร้างสรรค์ซูชิหน้าต่างๆมากมาย และจัดเรียงซูชิบนจานอย่างประณีต จนกลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเอโดะ นิกิริซูชิได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นรูปแบบของซูชิที่แพร่หลายไปทั่วประเทศญี่ปุ่น และทั่วโลกในเวลาต่อมา จากนั้นซูชิก็มีการพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ มีการคิดค้นหน้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหน้ากุ้ง หน้าปลาไหล หน้าไข่หวาน หน้าปูอัด และหน้าอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคนิคการแล่ปลา การปรุงรสข้าว และการนำเสนอซูชิให้มีความสวยงามและน่ารับประทานยิ่งขึ้น ซูชิในยุคนี้ไม่เพียงแต่เป็นอาหารที่อร่อยเท่านั้น แต่ยังเป็นงานศิลปะที่ต้องใช้ความชำนาญและความประณีตในการสร้างสรรค์อีกด้วย พ่อครัวซูชิต้องฝึกฝนทักษะต่างๆเป็นเวลาหลายปี กว่าจะสามารถทำซูชิที่มีคุณภาพและรสชาติที่ยอดเยี่ยมได้ แล้วคุณรู้ไหม ต้นกำเนิดของซูชิสายพานมาจากโรงงานเบียร์ไคเต็นซูชิหรือซูชิสายพาน มาจากไอเดียสุดสร้างสรรค์ของพ่อครัวชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่าโยชิอากิเชียราอิชิ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เขาได้แรงบันดาลใจจากสายพานในโรงงานเบียร์ที่เคลื่อนอาหารไปหาลูกค้า เพื่อแก้ปัญหาการเสิร์ฟซูชิให้เร็วขึ้นและลดต้นทุนการบริการ ซูชิสายพานได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะช่วยให้ผู้คนได้ลิ้มรสซูชิในราคาที่เข้าถึงง่าย และยังสร้างความสนุกสนานจากการเลือกซูชิจากสายพานได้เองอีกด้วย แล้วทำไมซูชิถึงกลายเป็นอาหารยอดนิยมไปทั่วโลก เหตุผลหลักๆก็คือซูชิเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เพราะทำจากวัตถุดิบสดใหม่ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีไขมันต่ำ นอกจากนี้ซูชิยังมีหน้าตาที่สวยงาม น่ารับประทาน และมีรสชาติที่หลากหลาย ถูกปากคนทุกเพศทุกวัย กอบกับการนำเสนอที่พิถีพิถัน และการผสมผสานระหว่างรสชาติและเนื้อสัมผัสที่ลงตัว นอกจากนี้ ภาพลักษณ์ของอาหารญี่ปุ่นที่เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพก็มีส่วนช่วยให้ซูชิได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ในยุคที่ผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ซูชิจึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่ต้องการรับประทานอาหารที่อร่อยและดีต่อสุขภาพไปพร้อมๆกัน ในปัจจุบัน ซูชิได้กลายเป็นอาหารสากลที่สามารถหาทานได้ง่ายในหลายประเทศทั่วโลก มีร้านซูชิเปิดให้บริการมากมาย ตั้งแต่ร้านซูชิราคาประหยัดไปจนถึงร้านซูชิระดับมิชลินสตาร์ ซูชิได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของอาหารญี่ปุ่น และเป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็สามารถพบเห็นร้านซูชิได้ทั่วไป ทั้งในห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารริมทาง หรือแม้แต่ในซูเปอร์มาร์เก็ต ซูชิได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการกินของผู้คนทั่วโลก และยังมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบและรสชาติให้เข้ากับความชอบของคนในแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย เช่นในสหรัฐอเมริกา มีการคิดค้นแคลิฟอร์เนียโรล ซึ่งเป็นซูชิที่ใช้ปูอัด อะโวคาโด และแตงกวาเป็นไส้ แล้วม้วนข้าวไว้ด้านนอกแทนสาหร่าย หรือในประเทศไทยก็มีการนำวัตถุดิบที่ได้รับความนิยมมาทำเป็นหน้าซูชิ เช่นหน้าปลาแซลมอน หน้ากุ้งแม่น้ำ หรือหน้าเนื้อวากิว จากการถนอมอาหารแบบโบราณ สู่เมนูยอดฮิตระดับโลก ซูชิได้เดินทางผ่านกาลเวลาและมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นอาหารที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ ซูชิไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหาร แต่ยังเป็นศิลปะ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความพิถีพิถัน ความคิดสร้างสรรค์ และความเคารพต่อธรรมชาติของชาวญี่ปุ่น ซูชิแต่ละคำเปรียบเสมือนงานศิลปะชิ้นเอกที่ถูกรังสรรค์ขึ้นอย่างประณีต ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศ การปรุงรสอย่างพิถีพิถัน และการนำเสนออย่างสวยงาม การได้กินซูชิจึงไม่ใช่เพียงแค่การรับประทานอาหาร แต่ยังเป็นการสัมผัสถึงจิตวิญญาณและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นอีกด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิดสำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น